เหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 วันมหาวิปโยค
สภาพการณ์ทางการเมืองไทยก่อนปี 2516 รัฐบาลเผด็จการทหาร ประเทศไทยอยู่ภายใต้การปกครองของคณะปฏิวัติ นำโดยจอมพล ถนอม กิตติขจร และจอมพล ประภาส จารุเกียรติ มาตั้งแต่ปี 2501 การปราบปรามเสรีภาพ รัฐบาลใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงประชาชน ห้ามการชุมนุม จำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง สังคมไทยในช่วงนี้เต็มไปด้วยความไม่ยุติธรรม การทุจริตคอร์รัปชัน และการขาดประชาธิปไตย ทำให้ประชาชนโดยเฉพาะนักศึกษาเริ่มตื่นตัวทางการเมือง
บทบาทของนักศึกษาในการเรียกร้องประชาธิปไตย การตื่นตัวทางการเมือง นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆ เริ่มจัดตั้งองค์กรและเคลื่อนไหวเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การรวมตัวของกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์และมหาวิทยาลัยอื่นๆ รวมตัวกันสร้างแนวร่วมเพื่อประชาธิปไตย การเรียกร้องรัฐธรรมนูญ เริ่มเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญใหม่ การเลือกตั้งที่เป็นธรรม และการคืนสิทธิเสรีภาพให้ประชาชน
เรามาดูสาเหตุการเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 กันนะครับ 1. การปกครองแบบเผด็จการทหารยาวนาน ประเทศไทยอยู่ภายใต้การปกครองของคณะทหาร ตั้งแต่รัฐประหารพ.ศ. 2500 โดยจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ และต่อมาจอมพลถนอมกิตติขจร และจอมพลประภาส จารุเสถียร สืบทอดอำนาจต่อ ใช้อำนาจเผด็จการอย่างเข้มงวด ไม่มีรัฐธรรมนูญ ไม่มีสภาผู้แทนราษฎร ทำให้ประชาชนและนักศึกษาเรียกร้องการปกครองแบบประชาธิปไตย 2. การขาดเสรีภาพและสิทธิมนุษยชน รัฐบาลใช้กฎหมายพิเศษควบคุมสื่อ ควบคุมชุมนุม และการแสดงความคิดเห็น นักคิด นักหนังสือพิมพ์ ถูกจับกุมคุมขัง หากวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล 3. นะครับ การคอร์รัปชันและการใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ รัฐบาลถูกกล่าวหาว่ามีการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง ใช้งบประมาณเพื่อพวกพ้อง นำลูกหลานและญาติพี่น้องเข้ามารับตำแหน่งราชการและทหาร 4. ปัญหาเศรษฐกิจและสังคม เศรษฐกิจตกต่ำ ค่าครองชีพสูงขึ้น ความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยกับคนจนมากขึ้น คนชนชั้นกลางและนักศึกษาในเมืองเริ่มไม่พอใจกับสภาพเศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรม และหัวข้อที่ 5 นะครับ กระแสประชาธิปไตยจากต่างประเทศ ในช่วงทศวรรษที่ 1960 ถึง 1970 ทั่วโลกมีการเคลื่อนไหวเรียกร้องเสรีภาพ เช่นการเคลื่อนไหวนักศึกษาที่ฝรั่งเศส ปี 1968 แนวคิดประชาธิปไตยจากตะวันตก โดยเฉพาะจากสหรัฐ แพร่เข้าสู่สังคมไทยผ่านนักศึกษา นักวิชาการ และสื่อ
สาเหตุการเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 6. บทบาทของนักศึกษาและปัญญาชน มหาวิทยาลัยต่างๆ เช่น ธรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์ เกษตร มีการตั้งกลุ่มศึกษาและชมรมการเมือง นักศึกษาตื่นตัวทางการเมืองเรียกร้องรัฐธรรมนูญและการเลือกตั้ง การเคลื่อนไหวเริ่มจากการเรียกร้องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและบานปลายเป็นการประท้วงรัฐบาล 7. ชนวนเหตุโดยตรง เดือนตุลาคม 2516 รัฐบาลถนอมประกาศจับกุม 13 แกนนำนักศึกษาและนักเคลื่อนไหวในข้อหายุยงปลุกปั่น การจับกุมนี้ทำให้นักศึกษาและประชาชนจำนวนมากไม่พอใจ ออกมาชุมนุมเรียกร้องให้เกิดการปล่อยตัว การชุมนุมลุกลามจนมีผู้ร่วมหลายแสนคนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท้องสนามหลวง และถนนราชดำเนิน รัฐบาลสั่งให้ใช้กำลังปราบปราม ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก นำไปสู่เหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516
บริบทและฉากหลังของเหตุการณ์ ประเทศไทยในยุคก่อน 14 ตุลา 2516 อยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการทหาร โดยมีจอมพลถนอม กิตติขจร เป็นนายกรัฐมนตรี และใช้อำนาจแบบเผด็จการมาอย่างยาวนาน ไม่มีรัฐธรรมนูญ ไม่มีการเลือกตั้งอย่างเป็นธรรม และไม่มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ประชาชนเริ่มตื่นตัวทางการเมือง โดยเฉพาะนักศึกษาที่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดประชาธิปไตยจากต่างประเทศ การล่มสลายของรัฐบาลทหารคณะปฏิวัติ การลาออกของผู้นำ จอมพลถนอม กิตติขจร และจอมพลประภาส จารุเถียร ต้องลาออกจากตำแหน่งและออกนอกประเทศ การจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราว มีการจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราวโดยศาสตราจารย์สัญญา ธรรมศักดิ์ เป็นนายกรัฐมนตรี การยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เริ่มกระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมือง
จุดเริ่มต้นของความไม่พอใจ 1. นักศึกษาและปัญญาชนเริ่มตั้งคำถามต่อรัฐบาลเผด็จการ เรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญถาวร 2. รัฐบาลพยายามเลี่ยงไม่ยอมร่างรัฐธรรมนูญ และจับกุมนักศึกษาที่ออกมาเรียกร้อง โดยอ้างว่าเป็นคอมมิวนิสต์ 3. มีการจับกุมนักศึกษา 13 คน ซึ่งกลายเป็นชนวนให้เกิดการชุมนุมใหญ่
บทบาทของพระมหากษัตริย์ในการแก้ไขวิกฤตในครั้งนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช หรือรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะ ท่านทรงแทรกแซงเพื่อหยุดยั้งการนองเลือดโดยการเชิญผู้นำนักศึกษาและรัฐบาลเข้าพบ เพื่อหาทางออกวิกฤตในครั้งนี้ค่ะ และท่านก็ทรงสนับสนุนการปกครองแบบประชาธิปไตย ทรงแสดงพระราชดำริในการเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบบประชาธิปไตย พระราชกรณียกิจในครั้งนี้นะคะ ทรงมีบทบาทสำคัญในการช่วยยุติความรุนแรง และนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองค่ะ
ผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไทย 1. การเปลี่ยนแปลงทันที 1.1 สิ้นสุดการปกครองเผด็จการทหาร 1.2 เริ่มต้นยุคประชาธิปไตยใหม่ 1.3 เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น 1.4 การเกิดขึ้นของพรรคการเมืองใหม่ 2. การเปลี่ยนแปลงระยะยาว 2.1 การมีส่วนร่วมของประชาชนในการเมือง 2.2 การเกิดขึ้นของสังคมพลเมือง 2.3 การพัฒนาระบบประชาธิปไตยไทย เหตุการณ์ 14 ตุลา เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาประชาธิปไตยไทยสมัยใหม่
บทเรียนสำคัญสำหรับประชาธิปไตยไทย ความระมัดระวัง ประชาชนต้องเฝ้าระวังและปกป้องประชาธิปไตยอย่างสม่ำเสมอ การมีส่วนร่วม ความสำคัญของการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนทุกคน การต่อสู้อย่างสันติ การเรียกร้องสิทธิเสรีภาพควรทำด้วยวิธีสันติและสร้างสรรค์ ประชาธิปไตยไม่ใช่ของขวัญที่ได้มาแล้วจะอยู่ตลอดไป แต่เป็นสิ่งที่ต้องดูแลรักษาและพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ